เฮียไปได้สัตว์เด็กเฮีย
โดยไปดับฝัน
แม่งเอากูไปไม้แรกมึงโดนเหมือนกันเหรอ
ใช่
โอ้โหไอ้เฮียน่าไอ้เฮียจัดไอ้สัตว์ ไอ้เฮียไปมึงนะไอ้เฮียไปสัตว์ดับฝันกูอ่ะไอ้เฮียไปไอ้เฮียไม่ให้กูเล่นเลยมึงอ่ะ
เฮียไม่ได้เก่งหรอกนะไอ้เฮีย
ไม่เว้ยมัน
แค่เล่นตอนที่เผลอไอ้สัตว์
มันเป็นหนึ่งกับหนึ่งกับกูเว้ยมันชนะ
ลบลบลบ
เกมเว้ย
รถลองรถ
รถครับรถ
อะไรแค้นกูไอ้สัตว์
อ๋อหน่อย
นี่แหละ
เรียกไปลุงเรียกน้อยไปลุงเรียก
เด็กเขี้ยไอ้สัตว์
ไปลุงเรียกน้องมาหน้าบ้านดิ
ครับพี่ครับพี่
ข้าวหมด
ใครอ่ะเมื่อกี้โดนกูไม้เดียวสองหัวมึงเล่นใต้เนินทำไมอ่ะมีดอ่ะ
เอ้ยอะไรอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะเป็นใครพูดอะไรอ่ะ
มึงตั้งใจตีหัวกูใช่ไหมไอ้สัตว์
มึงเหรอไอ้จุกมึงเหรอ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
มึงตั้งใจไอ้เหี้ยมึงเห็นไอ้สัตว์
จุกนี่เอง
เฮ้ยอย่าด่าเลยนะอย่าด่ากันเลยอย่าด่ากันเลย
เดี๋ยวแจ็คขอมึงล้อ
ลงแบบว่าลงมาเล่นเดี๋ยวไม่เล่นทีเดี๋ยวก็
เหยียบรถด้วยเหยียบรถด้วย
มึงกากมึงกากมึงต้องพัฒนาจุกมึงกากคือมึงกากไง
ไม่กากครับผม
ไอ้จุกไปโป๊หายตีดิ
ได้ครับได้ครับ
โป๊หายตีไว้ยังไงอ่ะ
จะเที่ยงคืนแล้วจะเที่ยงคืนแล้ว
อ้าวแล้ววันนี้ไม่เอากับโอเคเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอารอ
โอเค
เล่นเรื่อยๆเล่นปลด limit อ่ะพี่
ชิวชิวรอจะปลด limit
วันไหนปลดวันไหน
11ครับ11
11เลยเหรอวะ
4วัน4วันครับ
ลุงครับ
มันเอาเต็มระบบ
เมื่อกี้ลุงไปผิดวงนะครับ
ครับพี่เต๋
อ๋อผิดวงเหรอ
ใช่
อ๋อผมขอแล้วไงแต่ว่าผมลืมบอกให้ลุงขอด้วยลุงเขาเลยไม่รู้ไงลุงเขาเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใบหนึ่งครับใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่ง
ไม่ครับมันจะเป็นอาจจะต้องเสียค่าปรับเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยวเราประกาศ
รับแทนเองครับผมรักลุงครับรับแทนเองครับ
รับบินไปถูกไป
ผมเอง
ไอ้เหี้ยแล้วไม่ขอพี่ศพนะมึงไงไอ้เหี้ยดิ
เอาเลย
เอาหน้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปขอตังค์พี่สมใจ
พี่ศพนะ
หน้าตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปขอ
มันเป็นค่าปรับเฉยๆครับลุงมันไม่ได้อะไรอะไร ได้ผมได้ไปไม่มี
โดนบินเหรอเอาไม่โดนใบเหรอไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับไม่โดนบินอ่ะ
แต่ผมขอแล้วไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวปะ ถูกปะล่ะ
โอเคครับผมไปขอ
เกี่ยว เกี่ยวหมดเลย
เกี่ยวใช่ไหม
ผมขออนุญาตสามแก๊งผมขออนุญาตสามแก๊ง ผมขออนุญาตสามแก๊ง
กดเซิร์ฟ
กดเซิร์ฟกดเซิร์ฟกดเซิร์ฟเบิร์ดเพื่อน
ขออนุญาตแล้วอ่ะ
กดเซิร์ฟเพื่อน
เนี่ยคุ้มปะล่ะคุ้มกับการตีสองหัวปะล่ะ
เฮ้ย
แกของจริงเพื่อน
สองหัว
เดี๋ยวผม
เกมจัดเลย
คิดบินแป๊บนึงครับ
อุ้ย
ไอ้แต่คนขอก็ต้องคือผมเพิ่งรู้ไงต้องอนุโลมให้ผมได้ไหม
เช็คบินอ่ะ
ลุงเช็คเต็มแต่ว่าผมครึ่งนึง
โอเค
มันต้องโดนทั้งสองดิมันต้องโดนทั้งสองดิ
เอาแต่กูขอไงกูขอไง
ไม่แต่ว่ามันก็ผิดเซิร์ฟไงมันผิดกฎเซิร์ฟไง
ไอ้แจ็คเป็นคนให้ไปขอแต่ต้องหาไอ้แจ็คด้วย
อะไร
มันก็ต้องแบ่งไอ้แจ็คไงแต่ก็ต้องจ่ายเต็มมันก็ไอ้แจ็ค
ตอนนี้มีโจทย์3
ไม่ใช่ครับนาเขาอยากเล่นแล้วเขาบอกว่าเล่นด้วยได้ไหมกูอยากเล่นอ่ะกูอยากเล่นอ่ะเขาบอกงี้
แจ็คเลยน้องน่าจะแสนอยู่นะเฮีย
น้ารวยผมไม่มีตังค์แล้วโอ้ผมกลัวใช้โทรศัพท์ไม่ได้
รวยจ่ายแต่มันเรื่องโง่บางทีมันก็ไม่น่าจ่ายไง
โอเคครับ
ที่ลุงเขายังโดนใบเหลืองเรื่องบั๊กบนอากาศอยู่เลยเรื่องรถ
อันนั้นตั้งใจไงอันนั้นตั้งใจเปล่า
กูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจคือกูกดชิปแล้วมันบินไปบนฟ้าแล้วแล้วกูลงไม่ได้ลงไปก็ตายกูก็รักชีวิตกูไง
อันนี้เป็นคนโดนนะอันนี้เป็นคนโดนนะ
ใช่กูโดนใบแล้วตอนนี้กูโดนปลดตอนนี้กูใบอะไรอ่ะตอนนี้กูใบอะไรกูอยากรู้ตอน
นี้เหรอ
เออ
ใบเหลือง
แล้วจะใบเหลือง เพราะเขามีปลดใบกูเลยไม่ขอปลดใบไงรู้สึก ได้โดนใบเหลืองปะ
เดี๋ยวนะ
ส้มปะจำไม่ได้
ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องเช็คอีกทีนึงอะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่เห็นลุงมีใบเลยอะ
อ๋อเขาปลด2 ปีปะ
เอ้ย
ใช่เพราะว่า
เขาเพิ่งรีใบไปครับพี่
เพิ่งรีใบไปครับ
อ๋อ
ครับโอเคค่าใช้จ่ายของ JK ผิดวง 1M ครับ
โอ้
ใช้ได้
มันก็รวมกันอยู่คือมันคือแก๊งเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ใช่
สุดท้ายแล้วก็คือดูต้องดูต้นเรื่องว่าใครผิด
ใช่ครับแค่
ตอนแรกคือตอนแรกนะครับ
M1
ตอนแรกคือผมอ่ะไม่รู้ผมก็ยืนดูไงผมก็ไม่ได้กะจะไฟด้วยแล้วทีเนี้ยมีโรเบิร์ตอะครับเขาพูดมาผมก็เลยลงไปเล่นด้วยสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องต้นเหตุไง
ไม่แต่ว่า
นะบอกลุงว่าอะไร
แต่ว่า DG เขาบอกเล่นได้ไงเขาอนุญาต
งั้นก็ต้องหักครึ่ง DG ด้วย
อ้าวงั้นก็ต้องหักโคอีกับเอซฟด้วยอ่ะ
เออแล้วก็ต้องหักด้วยเขาบอก
ไม่แต่ว่ามันก็ผิดร่วมเยอะนะมันก็ผิดร่วมเยอะนะแต่คือมันกฎประเทศอ่ะเออมันกด
ก็250,000เอา
อันนี้กฎประเทศหรือกฎ TC
อันนี้กฎประเทศครับกฎประเทศ
ระบุไว้ว่าไงครับระบุไว้ว่าไงครับ
เล่นวงไหนวงนั้นครับผม
แล้วมีแบบกฎลงโทษเขาไม่ได้บอกนี่ถูกไหม
เขียนบอกว่า 1M เลยนะผมจำได้
มีครับ
จำได้แม่นเลยกฎเฮียเนี่ย
1M ครับ
โหเฮ้ย
สองหัวสองหัวล้านหนึ่ง
อะไรนะ
อยากลงไปเล่นด้วย
472 1 ล้านครับ
ต้องจ่ายเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเคใช้ได้
472
เฮีย
ผมกับสองหัวหรือเปล่าเนี่ย
หัวละ500,000
ไม่ยังไงมันก็ผิดไม่คือมันคือแก๊งเดียวใช่ไหมครับคือต่อยมากี่คนก็ผิดวงคือล้านเดียวเหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ประกาศด้วยครับประกาศด้วยว่าผมจ่ายแล้วประกาศด้วยครับให้มันดูแบบมีเกียรติหน่อยครับ
เออไม่แล้วถ้าครั้งที่สองอ่ะ10 ล้านเหรอ
ครั้งที่สองก็ล้านหนึ่งเหมือนเดิมครับ
โอเค
ไม่อย่างนี้เราก็ไอเบิร์ดเราก็ต้องไปขอเนี่ยไอ dg ต้องจ่ายไปเลย250,000 dg ต้องจ่าย250,000เอเต้องจ่าย250,000โคอิจ่าย250,000
สปาร์คลี่
เออสปาร์คลี่250,000
ก็ไม่เสียอะไรนี่ JK เอ้าใช้ได้ดิแบบนี้เอ้า ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้
แจ๋ว
เจ๋งแจ๋วเลยอ่ะ
ไอเบิร์ดไม่มีตังค์เหรอ
มีจ่ายไปแล้วจ่ายไปแล้ว
ชอบทำอะไรที่มันแบบเนาะแหกกฎประเทศเขาอะเราอะนิสัยไม่ดี
แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีไปถูกวงแล้วแบบลืมใส่สูทอันนี้คือขอเขาได้ถูกไหม
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราลืมพูดไงดีอ่ะลืมใส่สูตรหรือสมมุติว่าเราใส่สูตรไปแล้ว เราตกลงมาตายเนี่ยแล้วชุดกลับไปเป็นชุดแรกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็สามารถขอได้ครับ ไม่ผิดอะไร
dg เช็คชื่อดิ30ป่ะ
มาครับอ๋อโทษทีไม่ใช่ไม่ใช่
ดีจับกลุ่ม5หน่อย dg
ตั้งแต่ไปเป็นแอดมินก็ไปเวตลกซะแล้วไง
จับกลุ่ม5หน่อยครับกลุ่ม5กับกลุ่ม5หน่อยครับ
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ในบ้านมีไหมในบ้านมีไหมในบ้านเรา
จับกลุ่ม5 dg จับกลุ่ม5
นะดูไฟใหญ่ว่าก่อนไปอ่ะ
พี่บ๊อบ
ดูดิดูดิดูดิ
dg ขาดสอง
เฮ้ยเมื่อกี้ใครจะเช่ารถประมูลกูนะ
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะ
ผมมาผม
เอาดิมาดิ
กู
มาดิ
คิดละกูให้มึงเลือกได้แค่สองคัน
เบิร์ดเบิร์ดไม่เอาไม่เอาไม่เอาเบิร์ด
ไม่ราคาปกติราคา100,000
ไม่เอาไม่เอา
บูทแมนบูทแมน
เอากูได้ตังค์นะเว้ย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ก่อนไว้ก่อนเชื่อกูเพื่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
โอเคโอเค
ไว้ทีเดียวไว้ทีเดียวเพื่อนไว้ทีเดียว
โอเคโอเค
แบบว่า butterfly effect อ่ะ
ไอ้แต่ BM ได้ป่ะ BM กูก็อยากได้ตังค์เหมือนกันไง
BM ได้ BM ได้ BM ไม่ได้
โอเค BM ได้นะ BM ได้
ได้ครับนะเดี๋ยว
เออเบนซ์
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีกว่าเบิร์ดแล้วแต่มึงเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเลยเพื่อนไม่เอาดีกว่าแล้วแต่มึงเลย
เฮียนี่แปลกๆละ
อ่ะใช้ได้แบบนี้ใช้ได้
มึงเอาเป้าโอเน็ตวอตอ่ะ
เอาเปล่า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 
เอาเปล่ากูให้ฟรีเอาเปล่าน้อง
วันละบาทอะไรเงี้ย
วันละบาทอ่ะพี่มี5 คัน
ผมเหมาเลยได้ปะ
เฮียมึงชี้ทางกูเลยนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแฟร์กับเขา
เออแต่บีไปได้
เอาเรายังไม่รู้นะว่าดัมเบิลเฮดให้ลักกี้ยืมเท่าไหร่เนี่ยยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไม่อันนี้ผมโรเบิร์ตไงผมโรเบิร์ต
ไม่ตอนนี้ไอบอลให้ยืมแล้วนะไอบอลให้ยืมแล้วนะเว้ยเบิร์ด
ฮัลโหลพี่มิตรพี่เมื่อกี้พี่อนุญาตให้ผมเล่นใน AirDrop ใช่ป่ะพี่เขาปรับผม1,000,000อ่ะพี่ช่วยผม200,000ได้ไหม
ได้ฟิลไปยืนอะไรตรงนั้น
ได้ไหมพี่เพราะโอเคโอเคกระเป๋า1101ครับขอบคุณครับพี่ชายสุดที่ love พี่ช่วยเหลือหน่อยแต่ผมจ่ายไปแล้วผมจ่ายไปแล้ว1 ล้านพี่แต่ผมหมดตัวไง
ไอ้ตีเรียกแล้วนะ
1101ครับพี่ love
เอา dg ถ้างั้นก็30คนแล้วโอเคฟ้า
พี่เชย
เขาเข้ากันหมดแล้ว
เฮ้ยเขาเข้ามาหมดแล้วเข้าหมดแล้ว
เราไม่มีไม่ครบ20คน
ข้างหลังจะ
นี้
ไหนอะ
เฮ้ยพี่เขาให้จริงด้วยว่ะ
ไปเอ
เอาแยก
ชุดแข่งไปชุดแข่งไปก่อนไปเล่นเลย
ระวังตัวด้วยนะน้อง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 ดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองนะ
เข้ามา
ตื่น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 